สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้พุกจิรานิวส์มีข่าวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกรมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2563 เรามีความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน และเดือนกรกฎาคม รวมเป็นเงิน 15,000 บาท ซึ่งนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตร นายกระสาบเงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และนายพีรพัฒน์จันทร์ศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก.ได้อัปเดตข้อมูลสรุปได้ดังนี้ 1. เกษตรกรกลุ่มที่ 1 และ 2 ที่ยังไม่ได้เงินงวดแรกธกส.กำลังทยอยโอนต่อเนื่อง คาดไม่เกินภายในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ 2. งวดที่ 2 จะเริ่มโอนให้เกษตรกรกลุ่มที่ 1 และ 2 ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ ส่วนกลุ่มที่ 3 จะได้ครั้งเดียวรวม 15,000 บาท ภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 ค่ะ วันนี้วันที่ 5 มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายของเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนโครงการช่วยเหลือเยียวยา แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา คุณสามารถดำเนินการอุทธรณ์ได้ค่ะ ส่วนเกษตรกรชุดสุดท้าย สามารถอุทธรณ์ได้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 ค่ะ 4. ยอดโอนล่าสุด เกษตรกรได้ 7,103,721 ราย เป็นเงิน 35,518.60 ล้านบาท สำหรับจำนวนเกษตรกรที่บัญชีธนาคารมีปัญหา หรือไม่ได้แจ้งหมายเลขธนาคารมาในสัปดาห์ที่แล้ว มีจำนวน 356,080 ราย จากการที่ธกส.ทุกสาขาและหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร ส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ เร่งหาเกษตรกรถึงบ้านทำให้ได้บัญชีธนาคารมาแล้วคงเหลืออยู่ระหว่างติดตาม 62,714 รายค่ะ 5. หมายเลขบัญชีของเกษตรกรที่ธกส.ได้เพิ่มมามีจำนวน 293,366 ราย ส่วนใหญ่เป็นบัญชีต่างธนาคาร ซึ่งธกส.จะส่งชื่อและหมายเลขบัญชีให้ธนาคารนั้นๆตรวจสอบ คาดว่าจะแจ้งกลับมายังธกส.จากนั้นจะโอนเงินให้ในวันที่ 8 มิถุนายน 2563 นี้ค่ะ 6. หน่วยงานกระทรวงเกษตร 8 หน่วยงานรับเรื่องอุทธรณ์เยียวยารวมทั้งสิ้น 48,621 ราย จำนวน 49,054 เรื่อง แก้ไขปัญหาแล้ว 6,823 เรื่อง อยู่ระหว่างการพิจารณาของหน่วยงานต้นสังกัด 40,598 เรื่อง และเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ 1,633 เรื่องค่ะ 7. การตรวจสอบสิทธิเยียวยาเกษตรกร กระทรวงเกษตร ได้เพิ่มแอปเกษตรดิจิทัล ตรวจสอบสถานะเกษตรและอุทธรณ์ที่เดียวจบครบง่ายเพียงคลิกเดียวค่ะ ทั้งนี้การแจ้งอุทธรณ์หากเรื่องใดหน่วยงานในส่วนภูมิภาคจะพิจารณาและสรุปผลได้จะดำเนินการทันทีค่ะ แต่หากนอกเหนืออำนาจต้องเร่งส่งมายังคณะกรรมการระดับกระทรวง โดยปลัดกระทรวงเกษตรจะประชุมคณะกรรมการครั้งแรกในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่มารับฟังข่าวในช่องพุกชิรานิว ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ